E.P. ที่2บทสวดที่5มหาสมัยสูตรเฮวัมเมสุตังเอกังสมัยังภาควาสเกสุวิหารติกัปิลาวัตุสมิงมหาวันเนมาตาภิกุสังเคนาสาทิงปัญจมัตเตหิภิกุสเตหิสาเพเวหิ อรหันตเหติทสาหิจะโลกเทตุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปะติตาโห้นติปะกวันตังทัศนายาภิกุสังกันจะ อัตะโคจตุนาสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาโหสอัตะโคภะควาสเกสุวิหารติกปิลาวตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัททิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัเพหิเทวะอรหันเตหิทัสหิ จโลกตัตทุหิเทวตาเยปุเยนะสันติสันนิปปตะตาททธุติปะกวันตังทศนายังปิกุสังคันจะยันนูนามยัมปิเยนะปะกวาเทนุปะสังกะมียามอุปสังกะมิตวาปะกวาโตสันติกเก ปัจเจกคาถาภาสัยยามาติอทะโคตาเทวตาสัยยาถาปินามัพลาวาปุริโสสัมมิตชิตังวาภาหังปาษาไรยปรสาสาริตังวาภาหัง สัมิตชายาเอวะเมวาสุทธาวาเสสุเอเวสุอันตราหิตาภคะวโตภุรโตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทถังสุเอกมันตังที่ตาขโคเอกาเทวตาภคะวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสัมโย ว่าปณะสัมิงเทวกายาสัมมคตาอาคตาหอิมังธรรมสมยังทาขิตาเยวะอปราชิตตสังขันติอัโคอปาราเทวตาปคกวโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิตรตาภิกขโวสัมมาทังสูงจิตังอัตโนุจุกะมะคังสุสาร สารถิวะเนตานิคะเหตตวาอินทรียยะยระคันติปันติสาติอัตโคอัปราเทวตาภควะโตสันติเกอีมังคาทังอาภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะลีคังอินทะขีลังโอหัจจมานเดชาเตจรันติสุทธา วิมาลาจักคุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอาโคอป,ปราเทวตาภะกวโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเยเกจิพูทังสรารังคตาเสนาเตคามิสันติอปายภูมิงปหายามานุสัง เทหังเทวกายังปริภูเรสันตีติอัโคภกวาปิคูอามันเตสิเยปุยเยนบิคเวทาสุสโลกะาตุสะตุสูเทวตาสันนิปติตาโหติตาทาคตังทัสสายะภิกขุสังคันจะเยปิเตพิกเวอเหสุงอติตมัมทานังอารหันโตสัมมา สัมพุทธ,ธายเตสัมปิปกวันตานางเอตาปรมยเยวเทวตาสันนิปปติตาอเทสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิกเวภวิส,สันติอาาคตมัตถานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิปกวันตานางเอตาปรมเยวเทวตา สันนิปติตาภวิสันติไสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตยิตสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทลิสามิพิขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทสาทุกังมะนสิกโรธภาสิต สามิติเอวัมพันติโตเอวัมพันเตติโคเติกขูภะคะวะโตปัจจัสโุสูงอภคะวะเอตตะทวุจาสีละกัมมนุสกาสามิยาถภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิาริคภะรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีลาวสันล,ลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตามนุษยสุดทาวิปสันนามนาวิลาภโยปันจสเตยตวาวเนกาปิลวัตทเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตอวินาทาภิกขโวเตจ อาตัปปมาการุงสุตวาพุทธศาสนาสัเตสัมปาตุระหุยานังอัศมนุสสะทัสสันอเปเกสตมัตทคุงสหัสสังอัาสัตตังเอกสหัสสานังอัศมนุสสะมัตัสสุงอปเปเกนันตมัตทคุงทีสาสะภาผุ ุทตาอหุตันจะสะพังอภินยาญาอาวกิตตวานาจากุมาตโตอามันตเยสถาสาวะเกสาเสนรตาระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขวเยวูหังกิตตเยสามิคิราหิอนุปพโสสาตสหัสาวยาคขา ภุมมากาปิลาวัตทวะอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนมันโตยะสาสิโนโมโทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงว่านางชาสัทาสา เฮมวตายาคานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมโตยะสาิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงว่านังสาตาคิราติสาสายัก ยานานาตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนมันโตยาสัสสีโนโมทมานาอะพิกามุงพิกขูนังสมิติงวันนังอิเจเตโสรสะสหัสสายาขานาตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโต วันนมันโตยะสาสีโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงว่านังเวสามิตาปัญจสตายขานานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสาสีโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงว่านังกุมพิโรราชคหิโก เวปุลลสานิเวสนังพิโยนังสตะสหัสสังยาขานังปยิรูปาสสติภุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงว่านังปุริมันจาติสังราชาทัตตรทโปภาษาสติบปัฐานังอาธิปติมหาราชายะสาสิน ปุตตาปิตาสาภาหาววินทมานามหาพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกูนังสมิติงวะนังทักขินั่นจาที่สังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันทานังอธิปติมหาราชา ยาสาสิีโนปุตตาปิตสะพหะวอินทมานามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันมันโตยาสาสิีโนโมทมานาอหิกามุงภิกขูนังสมมิติงวะนัง ปัฉิมันจ่าทิสังราชาวิรูปะโคภาษาสตีนาขะนังอัธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตาพะหะโวอินทมานามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยาสสิโนโมทมานาอภิการมุงภิกูหนังสมิติงว่านาังอุต,ตรัญจาทิสังราชาคุนเวโรวตับภาษาสติอายะ อยักขานังอาทิปติมหาราชายาสิโสปุตตาปิตตสภาหวูอินทมานามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงว่านังปุริมาทิสังทตะระโถทากิเนนาวิรุณหโกปชิเมนะวิรุปปะโคกุเว โรอุตารังทิสังจัตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัพรัลลยามาน,นาอัทถังสุวเนกาปิละวัตเตเวเตสังมายาวิโนทาสา,าคูวันจานิกาสะามมายาคุเกณทุเวนเกณทุวิทูจะวิทุโตสหจันทนโนกามาเศโูจะกิน,นุมันทุ นิมันทุจาปนาโทโอปะมันโยจาเทวส,สุตโตจะมาตะลีจิตตตเสโนจะครับจะคันทัพโพนโรราชาชาโนราโภอาคูปัญจสิโคเจวะติมพระโรูสุริยวัชสวัชาสาเอเตจันเยจราชาโนพันทภพาสหราช ชุพิมูทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงว่านางอัาคูนภภาษานาคาเวสาลาทหะสหตับชิกากรรมพลัตสตระอาคูปยาคาสหายาติพิยาม มุนาทตะระธาจะอาคูยนาคายัสสิโนเอราวันโนมหาราโคโสปาคะสามิติงวะนังเยนาคาราเชสหาัสาสหรันติทิพาธิชาป,ปักขิวิสุทธะจักูเวหา,ยาสยาะเตว วนมาจัปติจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภิยันตานาคราชานมาสีสุปันนโตเขมกะสิกะกาสิพุทโสันหาหิวาจาหิอุปัฏฐะยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธังชิตะวชิรหัตเธนาสมุทังอสุราสีตาพาตโร วาสวาสเสเตอิทธันโตยสาสิโนกาลกันชามหาพิสมาอาสุราธานเวคาวเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีส,สหสตันจะพลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพะลิงเสนังราหูปัททะมุปปาคมุงสมโยธานิ พัดทันเตภิกขูนังสมิติงว่านังอาโปูจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตธาขมุงว่ารุณาวารุณาเทวาโสมูจะยศส,สาสหามิตากรรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนทะเสเต,เตทศสะทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโต วันนมัมตัวยะส,สัสีโนโมทามนาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานังเวณทูจะเทวาสหะลีจะอสมาจะทุเวยามาจันทสุปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรคติปุรคกิตาสุริยสุปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรคกิตา นาคาติตานิปุรักิตวาอาคูมันธัพละพรลลาหกาวสูนังวาสุเสโทสะโกปาฆาปุรินทโวโทเทเสเตทสะทากายาสะเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนังอัฐาคูสหภูเทวา ชลมักขีสิขาริวะอริธากาจโรชาจะมุมมาปุพานิภาสีนโนอะวรุณาสหาธรรมมาจัจจุตาจอะเนชากา สุเลยยรุจิราคูอาคูเวสาวเนสินุทะเสเตทะสถากายาสพาเพนันตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะาสสาิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงว่านางสมานามหาสมา สมานา,ามนุสาามนุสุตามาคิธาปัทูุสิกาอาคูอาคูมานุปัทูุสิกาอาทุอาทาภูหาระโยเท е วาเยจะโลหิตาวาสินโนปาราคามหาปาราคาอาคูเท е วยายส,สัสสิโนทเสเตทัสทากายาสาพเพนานาตะวันนินโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตยาสาสินโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงว่านางสุกาก,การุมหาอรุณนาอาคูเวขะนะสาหตะสาหาโอทาตะไคหาปามโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตตาหารักษามิสกาจะยะสสิโนธนา ธนยังอาคาปะชุโนโยทิสอาอภิวัสติาสตาสทาเสเตทัสธากายาสเพนานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมน,วนมันโตยสัสสินโมทมานาอภิกามุงบิขูนางสมิติงว่านางเคมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสะสัสิโน ลํพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานารตินวาคุอาทาคุปรณิมิตาทาเ,เทาสเตทะสะากายาสะเพนานาตตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตว,วันนะมันโตยะสาสิโน โมธโมธม,มานาอภิกามุงภิกขูหนังสมิติงว่านางสัตเทเตเทวานิกายยสาพเพนานาตะวันนิโนนามันว่าเยนะอาขัดชุงเยจันเยทัสสาธิสาสหะ ปวุทธชาติมากขีลังโอคติน,นะม,มานาสวังทักขิโมคะตรังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุพรหมมาปรามัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนนังปุมาโรติโสจะโสปาคะสามีติงว่านางสหัสภัมมาโลกานางมหาพรมมภิติทติ อุปปันโนจุติมันโตพิสามากายโยยัสสิโสตเทเสธะอิสราอาภูปัเจกะวะสวัตติโนเตสันจะมัชิโตอาคาหาริโตปริวาสโตเตจะสพเพอภิกกันตาสินเทเทเวสพรมมเกมะ มาราเสนาอภิกามิปัสสกันหัสมันที่ยังเอเอทะคันหทะพันธท,ะทะราเคนะพันธมัตถูสมันตาปริวาเททะวาโมมุนจิตตะโกจินางอิติตาธรมหาเสโนกันทเสนางอเปสยิเปนินา ปานินาตะมะลาหจจะสรังกตวานักเทวรังยถาปาวุสโกมีโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุเทาว,วัติสังกุโทอสยังวาเสตันหาสาพังอภิญญายาวะวะกิตวานาจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกศาสเนระเตม,มาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตาปะมะกรุงสุตวาพุทธสศาสนังวีตาราเคหิป,ปักกามุงเนสังโลมปิอิจยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาตี ตาญาสสิโนโมมหันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ